JK โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ แปลงนี้เป็นบ้านมือสองค่ะ ท่านใดชื่นชอบความสงบต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ แปลงนี้เลยค่ะทุกท่าน ซื้อไว้อยู่เองก็ได้ หรือว่าจะซื้อไว้ปล่อยเช่าก็ได้นะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ลักษณะตามรูปค่ะ มือสองรีโนเวทก่อนก็สวยแล้วนะคะ อาจจะปรับภูมิทัศน์สักหน่อยค่ะทุกท่าน ตอนนี้ไม่มีผู้อาศัยอยู่ ลักษณะของพื้นที่ก็อาจจะดูรกๆกันหน่อยนะคะ จัดสวนสักนิด วางศาลาไว้นั่งเล่นสักหน่อยนะคะ ก็จะดูดียิ่งขึ้นค่ะ บ้านพร้อมที่ดินอยู่ติดถนน สามสามห้าเจ็ด ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบหก ตารางวาค่ะ ราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาท พื้นที่ตัวบ้านนะคะ เฉพาะตัวบ้านนะคะ ประมาณ สามสิบ ตารางวาค่ะ แต่อยู่บนที่ดินทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก ตารางวานะคะ เหลือพื้นที่รอบๆเยอะอยู่ค่ะ สามารถลงต้นไม้จัดสวนหรือว่าสร้างโรงรถเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ บรรยากาศดีร่มรื่นมีต้นไม้เยอะนะคะ ซื้อไว้สำหรับปล่อยเช่าได้ อยู่อาศัยก็ได้ค่ะ อยู่ติดถนนลาดยางเดินทางสะดวกด้วยนะคะ สนใจแปลงนี้ เก้าแสนห้าหมื่น บาท โทรนัดหมายเข้าชมแปลงจริง หรือคุยเจรจานัดหมายล่วงหน้านะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ JK โนเพียงนำเสนอให้ชมนะคะ ไม่ใช่ผู้ขาย สวัสดีค่ะ